วันนี้ผมจะพามาดูตัว Engine A จากค่าย Reebok วัยรุ่นยุค 80-90 ต้องบอกว่ารู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนรุ่นใหม่ๆไม่รู้จักก็ไม่แปลกครับ รองเท้าบาสมันไม่ทำรุ่นใหม่ๆมา 10 กว่าปีแล้วมั้ง มาดูที่ traction ของคู่นี้นะครับ พื้นตัวนี้ก็จะมีอยู่2 layer นะที่เป็น layer พื้นใสแล้วก็พื้นทึบ มีความรู้สึกว่าพื้นทึบมีความแข็งแรงกว่าพื้นใส ดอกค่อนข้างลึกครับ สามารถเล่น outdoor ได้ แต่ปูนหยาบอาจจะไม่ค่อยแนะนำด้วยราคาที่มันค่อนข้างที่จะสูงนิดหน่อย cushion ของรุ่นนี้ก็จะได้เป็นตัวของ ERS Energy Return System ซึ่งก็เป็นโฟมที่อัดไนโตรเจน feel ที่ได้ก็จะเป็นเหมือนแบรนด์อื่นๆที่อัดพวกโฟมไนโตรเจน มันจะเป็น feel แบบกลางๆครับคือผมก็อธิบายไม่ถูกว่ามันนุ่มหรือเด้งหรือดีด แต่ละแบรนด์ก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนิดหน่อยๆ ส่วน upper รุ่นนี้ก็จะเป็น textile ที่หุ้มด้วย ต้องบอกว่ามันเป็นพลาสติก ความพรีเมียมก็อาจจะมีให้ไม่มาก ก็จะไปเน้นที่ดีไซน์ แล้วก็ความโฉบเฉี่ยวของตัวแบรนด์ ตัวเชือกเป็นเชือกแบนทั่วไปเลย สามารถผูกทบเดียวแล้วก็เล่นได้ทั้งวัน เรื่องของไซส์ต้องบอกว่าตัวนี้มีความที่หน้าเท้าค่อนข้างกว้าง จริงๆผมอยากแนะนำให้ใส่ตรงเบอร์ แต่ถ้าเท้าแคบเท้าเรียวจริงๆอาจจะต้องลดสัก 0.5 รุ่นนี้เห็นมีบอกว่าแต่ละสีอ่ะมันความกระชับไม่เท่ากันด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจ โดยรวมคู่นี้ผมให้เหมาะกับตำแหน่งเบอร์ 234 คนที่หารองเท้าสายสมดุลนะครับ แรงตอบสนองโอเค รองรับแรงกระแทกโอเค ผู้เล่นการร่างเล็กอาจจะมีความเทอะทะของรองเท้า ส่วนผู้เล่นร่างใหญ่ผู้เล่นวงในอาจจะมีการรองรับแรงกระแทกที่ไม่เพียงพอ ไว้ถ้ามีโอกาสทำ performance test อีกที ผมจะมาทำคลิปให้ดูกันอีกทีนะครับ